กัดเลยตัวเอาไปลบไปเลิกไร เอาเวียนเดียวลูก เอามาคุณหมอตุถึงตึงตุถึงตึงตุถึงตึงคุณหมอจะตรวจก็ต้องเต้นก่อนวะ เตื้อถึงตึง หมอนี่ป้อนอย่างเดียวเลย ตา จ้าหมอเป็ด หอม ตาเปิดประตู ตาเปิดประตู ประตูให้ตา ไปซื้อกรรไกรมาตัดผมกันเรา กรรไกรไม่มี
กรรไกรไม่คมอยู่ ทำไมไม่บอก
ตัดก็ได้เลยตัดก็เข่าเลย
ไหนจะตัดให้แป๊บนึง
ปลายมันพอมันกรรไกรมันต้อง ละเอียดอ่อน อันนี้ เป็นกรรไกรตัดอย่างเนาะ มันไม่ใช่ปลายมันไม่ได้ ไม่มีโคมเลย กรรไกรไปยุ่งหอยเตยวัดส่วน โอ้นี่ล่ะขนมไปใส่นี่ กินแล้วบ่ น้องเพชร นี่ล่ะกินมันแล้ว โอ้ยมาคุณหมอเดี๋ยวตรวจให้มา อ่ะ มาหาหมอใช่ไหม หาหมอ หาหมอนะนั่งลงนะคะ นั่งลงคุณหมอจะตรวจ เป็นอะไรมาคะ เป็นอะไรมา เป็นอะไรลูก <laughs> ขนมติดปาก
แม่
ไหน
แม่ ลอง
อันนี้ถังออกซิเจนใช่ไหม
ลองดู
โอ้ ไหนยายลองดูสิ อุ้ยคมอยู่ คมแล้ว เอาไว้นี่เลย เดี๋ยวเย็นๆไปออกไปตัดทั้งหมด มีไฟฉายด้วย
ไปเล่นถังขยะทำไม เอาของไปทิ้ง
เขาไปชิม มาลูกมา ไปเลย เพชร เออ ว่าไอ้ยังทำเป็นฟัน แกยังคุณหมอ อ่ะไหน อ้าปากสิ ปวดฟันมาเหรอ โอ้เมื่อเช้าไม่ได้แปรงฟันเหรอคะเนี่ย ฟันเหลือง หืม นม เมื่อเช้าแปรงฟันมาไหม แปรงฟันไหมคะ แปรงไหมคะ หนูแปรงฟันมาไหมคะไหนดูหูก่อนสิหู อ๋อขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเอาขอบคุณค่ะเอา ค่ะ ไหนดูหูนะคะ ดูหูก่อนนะคะ จิ๊บจิ๊บจิ๊บ ไหนข้างนี้ ข้างนี้ดูก่อน ไหน ดูจมูกก่อน เอาสีดจมูกกันนะ สีดจมูกกันนะ
โอ้ยกระเป๋าใครเนี่ย กระเป๋าใคร
เจ็บไหมคะ เจ็บไหมคะ
แม่แม่
เจ็บไหมคะ
แม่ แม่เปิด
จ้าเห็นแล้วค่ะเห็นอยู่ค่ะเจ็บไหมคะ
ไอ้สวยไหม นะฟันตาสวยไหม
เจ็บไหมคะ
เป็นไงคุณหมอ
จะฉีดยาให้นะ
เอาไปใส่มาเยี่ยมเมืองปากคนมัน เล่นกับพี่ไหม เล่นกับพี่ไหมเล่นกับพี่พลอยไป เล่นกับพี่พลอยไป หรือยังไงหรือจะตรวจฟันตรวจสายตาอีก เอาตรวจแล้ว เอาเป็นยังไงบ้าง
ยาดมบอก
เป็นยังไงบ้าง
ใช่ไหม
หมอเพชร จะขึ้นไปทำไม จะขึ้นไปทำไม
เอาชิปตัวนี้ออกมันถึงจะมีไฟแป๊บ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 
จะขึ้นไปทำไม
หมอจะตรวจแล้วนะ เนี่ย นี่ไง อันนี้ใส่อะไรอันนี้ใส่หูเหรอใช่ไหม ใช่ไหมคะนี่ น้อง น้องอันนี้ใส่หูเหรอ หรือใส่คอ อ๋อนี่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  นี่ไง นี่ จิ้มจิ้ม หายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆข้างหลังนะคะ ข้างหลังนะคะ คุณหมอตรวจเองเลยนะคะ คุณหมอตรวจเอง ดีไหมคะ เดี๋ยวยายอ่านคอมเมนต์ก่อน สวัสดีค่ะยายหลานสวัสดีค่ะชุดสวยน่ารักเป็นสาวเลยแม่พี่น้องใส่ชุดได้ไหมพูดอะ เขาเล่นข้าวเดียวเขาก็เบี้ยเนาะเด็กน้อยเนาะ เอา นี่คืออะไรอ่ะ นี่ปืนเหรอลูก <laughs> อันนี้ปืน โอ้ยน่ากลัว แล้วนี่คืออะไร ไม่รู้ ไม่รู้เหรอคะ ทำไมหนูไม่รู้ ทำไมหนูไม่รู้อะไรเลย ฮะ ทำไมหนูไม่รู้อะไรเลยล่ะคะ ทำยังไงคะ ทำยังไงนะคะ น้องหนูอยู่ไหนเอ่ย ไหนฟันหนูนี่ไงฟันหนูแหม นี่ไง ฟัน อันนี้จาน อันนี้จานนะแล้วช้อนอยู่ไหนล่ะลูกช้อน นี่ไงช้อนกินข้าว คุณหมอกินข้าวหน่อยค่ะเที่ยงแล้ว เที่ยงแล้วคุณหมอกินข้าวนะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ น้องเพชร น้องเพชรเข็มอยู่ไหนลูกเข็ม ว้าว ว้าว น้องเพชรเอาไว้ไหนลูก เพชรจ๋า
นี่อะไร
ขอบคุณค่ะ แจ็คกี้ น่ารัก น่ารัก เลิฟ ดูน้องเพชรหน่อยจ้า
ดู
อุ้ยน้องเพชรอยู่กับตา น้องเพชรไม่ค่อยเข้ากล้องนะคะ นั่นน้องเพชร ถึงจะนั่นก็สร้างก็ออกไปคน ออกจากกล้องประจำ เพิ่นบ่ค่อยมักกล้องเพิ่นนั่น นั่น นั่น เวลา